เก๋งก็ขอโหลดซิ่งๆหน่อยนะไม่อยากไปซื้อแม็กใหม่เอาเขาโหลดมาแล้วหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ พอเราดูเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยดีไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมสมมติท่านเห็นตัวนี้แล้วถูกใจนะไป นะครับไหนดูราคาสิอ้าวนี่ครับราคาครับ เป็นยังไงครับพอเจอราคาเข้าไปแล้วเทียบกับ ภาพรวมของรถที่เห็น นะครับถือว่าคุ้มค่าไหมล่ะ นะฮะถ้าท่านยังสนใจนะครับก็รายละเอียด อยู่ที่เป็นลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ลิงก์จะพาท่านไปเจอเจ้าของผู้ขายตัวจริงก็ติดต่อกันนัดเจอกันดูรถกันทดสอบรถกันซะให้ดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้สุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องเราด้วยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับสวัสดีครับ พร้อมกันหรือยังครับพร้อมหรือยังครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ทุกช่องทางของเราด้วยนะครับรถดีๆมีมาเป็นประจำเลยครับผม แหมคันนี้นะครับเจ้ารถเป็นรถบ้านสภาพงามๆโดนใจนะสะอาดเรียบร้อยดูดีนะฮะครบนะครบสำหรับคนที่มองหารถที่แล้วให้ความรู้สึกว่ามันขับได้ทุกวันขับแล้วไม่สร้างปัญหาขับแล้วดูดีดูภูมิฐานบางคันก็ไม่จำเป็นต้องหรูหราครับแต่ก็ให้มันดูดีดูเรียบร้อยนะฮะภายนอกภายในสะอาดไม่มีปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับไม่มีปัญหาเลยก็ยิ่งดีนะเราก็จะเรียกกันว่ารถบ้านโดนใจกันแล้วกันนะสภาพเรียกว่าพร้อมใช้ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะไปโดนย้อมแมวมาไปเก็บงานมาซะจน มองหาร่องรอยประวัติเก่าอะไรไม่เจอกันซะเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างคันที่เห็นในสภาพก็เรียกว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆนะ จะใส่ล้อแม็กไม่ใส่ล้อแม็กก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ถ้าใส่